ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 65 การสวมหน้ากากอนามัยเป็นไปโดยความสมัครใจราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้ว สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพทุกท่านครับ พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 65 ที่ผ่านมานะครับ ราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วนะครับ การสวมหน้ากากอนามัยเป็นไปโดยความสมัครใจ นะครับในเรื่องนี้ หมอชาติก็มีความเห็นว่าการจะใส่การจะถอดหน้ากากอนามัย มีคำแนะนำ จะต้องใส่หน้ากากและถอดหน้ากากดังต่อไปนี้นะครับพี่น้องครับ การถอดหน้ากากก็ต่อเมื่อ พี่น้องอยู่คนเดียว การออกกำลังกาย การกินอาหารและดื่มน้ำ อยู่บริเวณที่อากาศถ่ายเทสะดวก อยู่นอกอาคารที่โล่งแจ้งและอยู่ในอาคารที่เว้นระยะห่างได้ นะครับแต่สำหรับ ตอนไหนล่ะที่ควรใส่หน้ากากตลอดเวลาและก็กลุ่มไหนบ้าง มาฟังกันเลยนะครับ ใครที่ควรใส่หน้ากากตลอดเวลาก็คือกลุ่ม 608 ซึ่งได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวหญิงตั้งครรภ์ ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบตามเกณฑ์ นะครับครบตามเกณฑ์ก็คือท่านจะต้องฉีดอย่างน้อย2เข็มและมีเข็มกระตุ้นนะครับ ผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่สัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูง เมื่อจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับต้องสวมใส่หน้ากากนะครับ และผู้ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการหรือใกล้ชิดกับบุคคลอื่น นะครับดังนั้นนะครับ3กลุ่มนี้ควรจะใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับก็คือกลุ่ม 608 ผู้ติดเชื้อหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการนะครับ ก็ฝากบอกอสมนะครับฝากบอกอสสว่าหน้ากากมีประโยชน์ในการป้องกันทั้งการแพร่เชื้อและการรับเชื้อโควิด -19 และโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจอื่นๆนะครับจึงควรพกพาหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน นะครับแล้วก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อไปด้วยนะครับว่าการที่ไม่ป่วยด้วยโควิด -19 จะเป็นการดีมากๆจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับกว่าการป่วยด้วยโควิด -19 นะครับเพราะว่าอาการลองโควิดอีกหลายๆอาการจะตามมานะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ